มีของจะให้อ่ะ มีของจะให้อ่ะ เอาไหม
อะไรอ่ะ ต้องเปิดเหรอ เปิดเลยไหม
ไม่
ขอทางน้องหน่อย
โอ้ย กับข้าวกับพี่พีอยากกับข้าวอยู่กับพี่พี กับข้าวอยู่กับพี่พี เอ้าพี่พีอยู่ไหน เรียกพี่พีให้หน่อย
พี่ชา อุ้ยพี่หลอด ด้อมสี่ ด้อมสี่อย่างให้
ไม่อยากได้ตังค์ไม่อยากให้ใครเสียตังค์ให้แล้ว
หนูไม่ได้เกี่ยวนะ
ระวังแสงนะคะระวังแสงนะคะ
เฮ้ย
จ้าขา ต้องมวยเอาไปเลย ไม่ต้องมีใครเลย นี่
ดูได้ไหม เอาใส่แขนหนูมาได้ไหม ขอโทษนะคะ
ตลอดบ๊ายบาย
ของของ เอ้า
ไม่ได้กดลิฟต์
เออมันไม่กดไม่ทันแล้วเขาไปไหนวะ
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยไปข้างล่างเหรอ ไปข้างล่างเหรอ ไปข้างล่าง แล้วกู ไหนอะลิฟต์อะ ไหนอะ ไม่ลงไปลานจอดรถไม่ได้ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ลานจอดรถ
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ลงได้เหรอ
พี่จอดรถ
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีมันไม่มี
มีก็พี่ลงมา
มันลงไปข้างล่างฉัน
เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งนู้นอะถ้าไปฝั่งนู้นอะถึงลานจอดรถ
ฉันจีข้างล่าง
มาฉันถือให้ไหม
ได้ได้อยู่เลยแต่ว่าอันนี้เอาไปแจก นี่นี่นี่อันนี้เอาไปแจก ใช่ อุ้ยแล้วมันเห็นตัวเองอ่ะ
เต็มคาราเบล
อ้าวไปไหนแล้ว
เท่อะลุคพี่หลอดอะ I love นะ <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น เออของ อันนี้หมดหรือยังอะของ
หมดแล้วหมดแล้ว
ปิดเลยไหม ไลฟ์อะ ไลฟ์แค่ไหนเชียว
ไม่ลงแล้วไม่ตามแล้ว
อ่ะโอเค ถึงแค่ตรงนี้นะทุกคน อันเนี้ย <laughs> บายบายนะ ปิดละ